รวจคฤหาสน์ของคุณสิทธิ์นะครับผมว่าคุณสิทธิ์ K2 อยู่กันยังไงนะครับผมก็ สังเกตจากบ้านนะครับผมด้านนอกนี่ โอเคเปิดประตูออกไปได้นะครับผม
ข้างนอกเลยครับข้างนอกเลยเนี่ย
โอ้โห มีแอร์ข้างบนข้างล่างนะครับผม
วิวดีมากเลย
ก็วิวนี่มองเห็นทะเลสาบครับจ้าบครับจ้าบ
ทะเลสาบ
โอ้บรรยากาศน่าเสียตัวมากๆครับผม อันนี้จะเป็นหมู่บ้านชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่แถวๆหนองงูเห่านะครับผม ก็ ดูจะเงียบสงบดีนะครับ ส่วนข้างในนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมส่วนต่างๆนะครับ
นอนได้เลย
มาดูห้องอื่นไหมดูห้องอื่นไหมมีเมียซ่อนอยู่เปล่า เปิดเลยเปิดห้องเยอะว่ะ
ห้องเยอะมากเลย
ห้องเยอะว่ะ นี่เป็นห้องน้ำนะครับผมมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับหัวเมียเอากิ๊กมาสบายเลยนะเนี่ย โอ้โหห้องเก็บของจ้าว่ะดู ถุงยางเต็มเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นห้องนะครับผมบรรยากาศนะครับผม รอบขอบชิด
ว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็โดนยึดแล้วนะครับห้องนี้
<laughs> โอ้ห้องเยอะดีว่ะ อ๋อมีพระด้วยเหรอครับโอ้ครับ สาธุครับ ทุจ้านะครับ ข้างบนเป็นรูปพระนะครับผม อ๋อห้องเล็กโซนสองมันทำสัดส่วนดีนะ แต่ห้องเล็กไปนิดนึง
ห้องไหน
สัดส่วนดีแต่ห้องเล็กไปนิดนึงหมายถึงว่าบ้านมันไม่ได้ใหญ่มากโหวิวทะเลจ้าบ้า
โอ้มีวิวด้วยครับ
วิวทะเลครับผม lake view lake view
มองเห็นทะเลสาบ
ทะเลสาบหรือคลองวะ จ้าป่ะ เป็นทางลงชั้นล่างนะครับผม
ทะเลสาบ
นี่ข้าหนุ่มๆก็
เฮ้ย
ตั้งวงกันแล้วนะครับผม
จากนี้ตัดไปเลย
<laughs> โอ้ยห้องเยอะว่ะ
กิ๊บแก้วสีแดงนี่ไงเริ่มแล้วเอาไปเลย
นี่จะเป็นข้างล่างนะครับผมข้างล่างก็จะมี ห้องน้ำนะครับผมเอาเลยครับตามสบายครับ
ไม่ได้สุด
มีแทงน้ำนะครับผมอยู่ด้านนอกนะครับผม มีปั๊มน้ำนะครับโอ้ข้างนอกพื้นที่เยอะนะเนี่ย แอร์ตัวใหญ่นะครับผม
สีแดงหน่อยกิ๊บนาก้า
มันไม่มีอ่างใช่ไหม
โอ้ ตัวใหญ่
หนุ่มๆก็ตั้งวงกันอยู่นะครับผม สดเหรอ
สดเลย
หวานเย็นหวานเย็น
สมจริงสมจริงครับบรรยากาศสมจริง โอ้มีสวนด้วยอ่ะ
Well, we're back at level pegging again at 1-1.
ยิงแล้ว